อะไรครับ
อ่าผมดาบตำรวจโกวิทไกรพลครับ
นี่ครับ อยู่สกลนะครับ
เออ ครับ มีอะไรครับ
ผมขับรถมาปุ๊บมาเรียกผม
อืม อ่า
นะครับ แล้วก็คนที่ขี่ไม่ใส่หมวกกันน็อกไม่จับ แล้วมาจับผมแบบนี้
ทำไมล่ะ อ้าวก็ผมกำลังจับคนอยู่นี่
เอาแล้ว
ผมผมแยกร่างได้เหรอ ผมถามว่าผมแยกร่างได้เหรอ
ไม่ครับ เอาผมก็เป็น
ฮะ
อันนี้ดูนะครับ
ผมแยกร่างได้ไหมล่ะ
เอาถ้าสมมุติว่าท่านทำแบบนี้ ท่านปฏิบัติถูกความเป็นธรรมอยู่ไหนครับ ความยุติธรรม
อะไรคือความยุติธรรมของคุณนะขณะผมปฏิบัติหน้าที่นี่
เอา
ผมจะแยกร่างไปยิ่งไปจับคนโน้นคนนี้แล้วผมยังทำงานของผมของผมไม่เสร็จ
ไม่ไงผมผม ผมก็บอกไงผมก็บอกท่านอยู่ไง
เออ ครับครับ อ่าถามเรื่องต่อไปคุณมีใบขับขี่ไหมคนขับเออไม่มี
ไม่มีครับ ใช่ครับ
บัตรประชาชนพกไหมคุณเป็นคนไทยคุณต้องพกบัตรไหม
เอาแล้ว ผมมาตลาดเฉยๆครับ
แน่คุณเป็นคนไทยคุณต้องพกบัตรประชาชนสิแค่นี้คุณผิดไปกี่ข้อหาแล้วผมถามคุณนี่
ผมมาซื้อของ ผมไม่ได้เอามา เอาหมายเอาหมายเลขบัตรประชาชนด้วยไหมครับ
เออ มีหลักฐานดูไหมล่ะเขาต้องยืนยันด้วยเอกสารหลักฐานคุณจะพูดมั่วนิ่มได้ไงล่ะ
ผม ผมไม่ได้เอามาครับ
เออ
ผมจำได้ของผมครับ
อ่าจำได้หมายเลขอะไร ถ้าไม่ตรงผมถือว่าคุณให้การเท็จนะ
หนึ่งสี่ หนึ่งสี่แปดศูนย์แปดศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งสามหนึ่งสอง
เออ หมายเลขนะ เลขบัตรประชาชน ถ้าไม่ตรงนะคุณให้อาการเท็จนะ
ครับ ครับ ครับหนึ่งสี่แปดศูนย์แปดศูนย์ศูนย์
อะไรนะ
หนึ่งสี่แปดศูนย์แปดศูนย์ศูนย์
หนึ่งสี่
แปดศูนย์แปดศูนย์ศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์อะไรต่ออีก
หนึ่งสี่แปด
อะไรต่ออีกครับ
หนึ่งสี่หนึ่งสามหนึ่งสอง
หนึ่งสี่หนึ่งสาม
ครับ
หนึ่งสอง
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามหมายเลขนี้ถ้าคุณที่บอกมาถ้าไม่ตรงผมเช็คในระบบถือว่าคุณให้การเท็จนะ
ครับ ครับ ถ้า
เออ
ถ้า ถ้าผมถูกอะครับ ถ้าผมบอกถูก
อ่ะถูกก็ถูกไปสิ
<laughs>
เอาถ้าถ้าคุณผิดเมื่อไหร่นะคุณผิดเต็มๆอยู่แล้วเพราะเขาถามหาบัตรประชาชนให้คุณแสดงแล้วคุณแสดงไม่มี
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ ผมมาตลาดไงครับผมไม่ได้พกมา
เอ้ย มันอันนั้นมันเป็นข้ออ้างหรอครับ
เดี๋ยวผมปะฮะ
ดูที่ว่าทะเบียนคุณผิดถูกต้องหรือยัง
มันหักครับ
เอาถ่ายให้ดูดิ
มัน มันหักครับเนี่ย
คุณถ่ายวิดีโอเนี่ยคุณถ่ายให้ดูให้ว่าความผิดของคุณคืออะไร
เนี่ย
ไม่ใช่จะมาถ่ายแต่ตำรวจดูซะก่อน
เนี่ย อันนี้ มันหักนะครับมัน
เออ
ถ้ามันหักมันหลุดไป ก็โดนจับอยู่เหมือนเดิมครับ ก็ต้องทำแบบนี้ครับ
ทำให้ถูกสิคุณทำให้ถูกสิถ้าคุณทำไม่ถูกคุณก็ผิดทั้งปีอ่ะนะ
เงินก็ไม่มีด้วย เอาเงินที่ไหนมาจ่ายทีนี้ มาซื้อของเฉยๆ โอ้ยที่กรุงเทพผมไม่เห็นทำแบบนี้เลยผมขับ
อืม
ขนาดอยู่แยกสาธุงสาทร
อายุบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับชื่ออะไรชื่ออะไรเรา
วิทยวัฒน์ทีสุกะ
มีตัวอะไรบ้าง
วอแหวนมหากาศโซเสือ
วอแหวน
ครับ
วรรณากาศ
ตัวสอง
ฮะ
ตัวที่สองวอแหวน
อาเขียนด้วยลายมือตัวเองเลยครับเอาให้ถูกนะครับผมบันทึกวิดีโอตลอดอยู่แล้วนี่การทำงานผมนะ
ขนาด
ผมโปร่งใสอยู่แล้วครับ
ขนาดผมอยู่กรุงเทพโอ้ยังไม่เห็นจับผมเลยผมขี่ไป
อืม ที่นี่สกลนครครับ
โอ้ภูทร
อืมที่นี่สกลนครคุณจะดูถูกสกลนครเหรอ
ไม่ ผมไม่ได้ดูถูกนะครับ
ฮะ คุณพูดอย่างนี้แสดงว่าคุณดูถูกตำรวจสกลนครที่
ไม่ครับ โอ้ยทหารผมก็เป็นมาแล้วทำไมผมจะไม่รู้ระบบ
ฮะ อ่าถ้าถ้าเป็นทหารเนี่ยคุณต้องรู้ภาษาแล้ว
ผมก็รู้อยู่นี่ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่บ้านเลขที่ครับ
สองศูนย์สี่
ฮะ
สองศูนย์สี่
สอง ศูนย์สี่
หมู่เก้า
ตำบลพับ
บ้านขา
บ้านข่า
อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม
อำเภอ ศรี ศรีสงครามนครพนม หนึ่งไม่มีใบขับขี่นะรถไม่มีสำเนาเปลี่ยนแปลงสภาพรถท่อเสียงดังนะ
ไม่มีที่วัดเลยครับ
จะวัดไหมเครื่องตรวจวัดผมมีครับเออ
วัดวัดวัดครับลองลองดูครับ ลองลองวัดดูครับ
เขาไม่ให้เกินเท่าไหร่ เขาไม่เกินเท่าไหร่
แปดสิบห้าหรือเปล่าครับแปดสิบห้าหรือเปล่า
ฮะ แปดสิบห้าอะไรนี่ไงเอกสารก็ให้ดูอยู่แต่คุณยังไม่รู้เรื่องเลย
เมื่อกี้นี้ <laughs> ลืมครับ
เออแล้วคุณรู้กฎหมายได้ไงเนี่ยคุณยังไม่รู้เรื่องเลย